ในความศรัทธาบูชาเทพเจ้าสำหรับอาจารย์แม่โจ๊กแล้ว คิดว่าเป็นความเชื่อเป็นความศรัทธาที่มาจากใจของเราเองนะคะ แต่ละคนจะมีความศรัทธาและความเชื่อไม่เหมือนกัน ในความเชื่อมั่นศรัทธาต่อองค์เทวรูปหรือว่ากายสังขาร แต่ละคนนั้นจะมีความศรัทธาและเคารพต่างกัน เช่นเช่น ลูกศิษย์ที่ศรัทธาในกายสังขารอาจารย์แม่โจ๊กเป็นครูบาอาจารย์ และสามารถก้มกราบได้นะคะ ทุกคนมีศรัทธาและสามารถก้มกราบที่เท้าอาจารย์แม่โจ๊กด้วยหัวใจศรัทธาในบารมีของพระมารดา เชื่อว่าญาณบารมีของพระองค์ท่านที่สถิตอยู่ในกายสังขารอาจารย์แม่โจ๊กนั้นมีอยู่จริง และสอนให้เป็นคนดี รักเคารพเหมือนแม่คนที่สอง และเรียกว่าพระมารดาหรือเรียกว่าแม่หรือว่าอัมอัมมะนะคะความศรัทธาที่ไม่มีปิดกั้น ความศรัทธาที่ไม่มีม่านกั้นนะคะ ไม่มีอะไรมาปิดบัง บดบังในจิตใจ ก็สามารถทำให้มีความรัก มีความศรัทธา มีความเชื่อที่ออกมาจากจิตวิญญาณข้างในที่มีบุญสัมพันธ์ต่อกันนะคะ ตรงนี้อาจารย์แม่โจ๊กได้เห็นนะคะ พลังบารมีของพระองค์ท่านที่มีเมตตา มีความห่วงใย และสอนศิษยานุศิษย์ทุกคนให้เป็นคนดี อยู่ในทานศีลภาวนา เดินตามศาสนาตนเอง และมีความเชื่อในบาปบุญคุณโทษนะคะ เชื่อในกฎแห่งกรรมว่ามีจริง ให้คิดดีทำดี แม้แต่คู่ชีวิตนะคะ ก็มีความเคารพ มีความศรัทธาในญาณบารมีพระมารดา โดยที่ไม่มองที่กายนอกนะคะ มองที่คำสอน มองที่จิตวิญญาณข้างใน ที่มาสอนให้ทำความดี ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เดินตามรอยพระพุทธเจ้าในศาสนาตนเอง และในการบูชาเทพเจ้าก็ให้อยู่ในกรอบของการทำความดีที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีสติและมีความเชื่อมั่นและรับพลังบารมีของพระองค์ท่านในการถ่ายพลังให้กับกายสังขารแต่ละคนนะคะ ในการถ่ายพลัง ไล่พลังลบ และส่งพลังที่ดีให้กับแต่ละคน ตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นสิ่งที่สัมผัสรู้ได้ด้วยตนเองเท่านั้น ขอสาธุนะเจ้าค่ะ